สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Mr. President ที่เพื่อนขอมา ก่อนอื่นเข้าไปที่ลิ้งก์นี่ ลิงก์ กดดาวน์โหลด กดไปปุ๊บ จะได้ไฟล์ตัวนี้มา ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ แล้วกดแตกไฟล์ กดแตกไฟล์ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ กดไปปุ๊บก็จะได้นี้ แล้วก็เข้าไปในนี้ ไปกดอันนี้ ปึ๊บ กดอันนี้ อันนี้ อันนี้นะ ดูดีๆ อันนี้ กด ปึ๊บ กด อันนี้ กดไป แล้วแป๊บ ปึ๊บ กดอันนี้ออก มาที่ไดรฟ์ E หรือได้อะไรก็ได้ที่มันรูปแผ่นซีดีอย่างงี้ ก็จะมีอันนี้ กด Set up ก็เข้า Set up ไป ผมมีอยู่แล้วนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ Set up ไปตามปกติ เนี่ยเลือกได้ แล้วก็ next next ทีก็น่าจะเริ่มเลย โอเค เพราะผมมีอยู่แล้ว ดัง แล้วพอโหลดเสร็จปุ๊บ เข้าไปที่แคค เข้าไป ได้นี้ปุ๊บ กดคลิกขวาที่ตัวเกมที่ setup มา กดอันนี้ อันที่สอง กดอันนี้มาปุ๊บ กด Copy อันนี้ แล้วเอามาใส่ในนี้ เป็นแคค เล่นได้ แน่นอน ขนาดกับผมยังเล่นได้ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.